โอเคข้อ9ข้อ9คืออะไรวะ trust gain earn the trust earn the trust คืออะไร earn เดี๋ยวจะอธิบายฟัง earn trust trust คือความเชื่อใจ Earn trust ก็คือแบบ อะไรอะ earn ในภาษาอังกฤษมันไม่ค่อยจะมีแปลคำแปลตรงๆในภาษาไทย earn นี่มันเป็นเพราะว่าคุณต้อง
ได้รับความไว้วางใจ
คู่ควรได้รับคู่ควรอ่ะทำตัวให้คู่ควรอ่ะ สร้างอ่ะพูดง่ายๆสร้างขึ้นมามันไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆการที่แบบสมมติพ่อแม่โยนเงินมาให้ไปทำธุรกิจอันนั้นไม่ได้เรียกว่า earn โยนเงิน10 ล้านไปทำธุรกิจไม่ได้ earn แต่ earn คือ คุณสร้างขึ้นมาเอง one by one อันนี้เป็นสิ่งที่ลุงทำให้กับผมก็คือว่าตอนแรกอย่างที่บอกผมแบบ ระวังตัวมากนะ ยิ่งสวยๆเข้ามานี่คือแบบมีอะไรบ้างวะ อะไรเงี้ย แล้วพอตอนนั้นก็ไม่เคยพูดถึงสามีเลย ไม่เคยเลยก็ แปลกๆเลยแต่ว่าลุง earn trust ไม่เคย แสวงหาผลประโยชน์จากผมเลย แล้วก็ไม่เคยแบบขอกล้องหน่อยอาจารย์
จริง
ไม่เคยเลย ผมเรียกเข้ามาถึงจะมา แล้วก็ทำทุกอย่างที่ขอก็คือลุงช่วยขายหน่อยโอเคขายอาจารย์ ไม่เคยแบบว่าลุงไม่ค่อยสบายใจกับเรื่องการขายอาจารย์ ลุงแบบทุกอย่างแบบ คือแบบเก earn trust แล้วแบบเฮ้ยเขาให้ผลประโยชน์ผมมากกว่าที่ผมให้เขาอีก เข้าใจป่ะเหมือนลุงมาเพื่อให้ผลประโยชน์ไม่เคยมาขอผลประโยชน์เลย นี่คือวิธีการคุณเข้าถึงคน คือเรื่องนี้ไม่เคยมีใครสอนผมนะแต่ก่อนผมเข้าถึงผู้ใหญ่ไม่เป็น ที่เป็นทุกอย่างนี่แม่งสร้างตัวขึ้นมาเองนะมันไม่มีใครไม่มีผู้ใหญ่ช่วยผมเลยเพราะกูเข้าถึงผู้ใหญ่ไม่เป็นเข้าใจป่ะผมเป็นคนประเภทนี้แมรี่รู้ว่าถ้าผมเข้าถึงผู้ใหญ่เป็นผมไปไกลกว่านี้ในอเมริกาผมเป็นคนคือเรื่อง skill ไม่มีใครสู้แล้วทักษะ แต่คือแบบ ผมจีบผู้ใหญ่ไม่เป็นเข้าถึงผู้ใหญ่ไม่เป็น ผู้ชายมันมีอีโก้บางอย่าง เข้าใจป่ะมันเป็นพี่นอกพี่เทาผมจะทำไม่เป็นอ่ะพี่นอกพี่เทาชาวบ้านอะไรคือมันตะกากลัวหมดแต่ พอเป็นคนมีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยมันก็แบบเริ่มที่จะแบบ ระวังตัว แต่มันก็ต้องมีการ์ดใช่ไหมคุณสังเกตว่าพวกดาราพวกอะไรมันจะมีการ์ดพวกนักการเมืองอะไรมันก็จะมีการ์ดของเขาอ่ะใครจะถึงตัวนี่โคตรยากเลยใช่ไหมแต่ว่า พอผมเห็นว่าเอ้ยคนนี้แม่งมาแล้วแบบโฟกัสการให้ผลประโยชน์กับเรามากกว่าอีกมันเริ่มที่จะ gain trust แล้วผมบอกได้เลยนะเวลาคุณเนี่ย สิ่งที่จะช่วยคุณได้เยอะก็คือ trust จาก mentor ของคุณ trust จากผู้ใหญ่ เรื่องนี้ห้าม break อย่า break เพราะ break ครั้งหนึ่งไม่ มันเชื่อใจกันไม่ได้ พอเชื่อใจกันไม่ได้นี่คือจบแล้วนะ มีตั้งหลายคนที่แบบว่า พอที่พี่แบบ อย่างคนนั้นที่ทำ self talk
อืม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 
จำได้ไหม self talk
จำได้
อันนี้คือ break trust พี่ครั้งหนึ่งเราลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขา คือเขาไปเหมือนกับว่า ไปทำอะไรไม่ค่อยไม่เอ่ยชื่อแล้วกันพูดเยอะไปเดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นใครครับแต่ประเด็นคือทำอะไรที่แบบว่าเฮ้ย เอาชื่อเราไปใช้ในแนวที่ไม่ค่อยโอเค หรือว่าไปหลอกลวงชาวบ้านเขาพี่เลยโอเค ไม่ ต่อไปนี้ไม่ให้เข้าในวันอาณาจักรนี้ละแล้วก็ลบทุกอย่างในเพจที่เกี่ยวกับเขาที่มีภาพเขามีอะไรเขาไม่ใช่ลูกศิษย์ละเข้าใจป่ะ
อืม
trust นี่ break ครั้งเดียวก็ ยากมากที่จะคืนมาโอเคเรื่องนี้สำคัญมาก โอเค โอ้วันนี้แปลรู้วันนี้นี่10ข้อนี้เจ๋งมากนะสุดยอดเลยอ่ะไม่เคยสอนที่ไหนมาก่อนนะเพราะที่นี่ได้ที่เดียว
อืม จริงคอร์สนี้ special มากเลยอ่ะ สุดยอด
อืม
มีอะไรอีกข้อสุดท้ายจริงๆมีอีกตั้งหลายข้อเดี๋ยวบอกส่วนตัวแล้วกัน
อันน่ะอันน่ะ
บอกไหมให้มันหมดไปเลย
เอาให้หมดเลย
หมดไปเลย
แต่ข้อสุดท้ายนี่คือ ข้อที่โดดเด่นที่สุด ไม่เคยเปลี่ยนแปลง กตัญญู
อื
อืม
ม
ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
แล้วข้อนี้ไปทายถึงกับข้อ9ด้วย เพราะอะไร เวลาคนกตัญญูกับเราคือไงมันผู้ชายมันจะมี sense ประมาณนี้นะมันก็กลัวมันก็แบบ คือในเรื่อง conductor เนี่ย ผมโคตรจะ หวงความวิชาระดับหนึ่งนะเพราะว่า วิธีการชนะการแข่งขัน conductor กูไม่บอกพวกมึงหรอก
อืม
ผู้ชายมันมี sense ของ competitiveness เข้าใจป่ะมัน competitiveness คือ มันจะแข่งขันกัน
อืม
ผู้ชายเนี่ยมันจะชอบแข่งขันกัน มันจะมีอีโก้ระดับนึงมันจะมอง ลูกศิษย์ของผมมันยังมองผมเป็นคู่แข่งขันเลยจริงๆบอกตรงบางหลายคนผมรู้ ผู้ชายนะเฉพาะผู้ชาย
ผู้ชายอ่ะอืม
แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อเรามองเป็นคู่แข่งขันเราจะไม่บอกทุกอย่าง แต่กับลุงนี่ผมบอกทุกอย่าง everything <laughs> กูเหมือนกับกูไม่กลัว ทั้งสิ้นบอกทุกอย่างมึงไม่ใช่คู่แข่งกูหรอกอะไรแบบนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำให้ผมเชื่อใจก็คือความกตัญญู คือเรารู้ว่าถึงแม้เขา success แค่ไหนหรือบางที success ก่อนเราอีก แต่เมื่อไหร่ที่เขายังกตัญญูยังไงเราก็แบบสบายใจยังไงเราก็ เหมือนเป็นผู้ชนะระดับหนึ่งเข้าใจป่ะอันเนี้ยมันทำให้แบบไว้ใจอะเนาะ คุณไปเลยคุณไปให้ไกลกว่าผมเลยคุณได้รวยกว่าผมเลยเก่งกว่าผมดังกว่าผมทำไปเลย เพราะว่าข้อนี้เขามี มันจะทำให้คนอะไรอ่ะแต่ในเรื่องของการเป็นโค้ชผมก็ไม่ค่อยจะห่วงวิชาแล้วจริงๆมันเหมือนเป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะจริงๆแล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันเป็นงานอดิเรกแต่ถ้าเรื่อง
อืม
conductor นี่ผมโคตรจะ competitive กูไม่ให้พวกมึงมาเฉือนกูหรอกพวกฝรั่งนี่มึงไม่ได้รู้หรอกไอ้ที่กูไปรู้มามึงไม่ได้รู้หรอกกูจะชนะมึงตลอด
อื ม พี่ตื่นเต้นหนักไปอีก อะไร อ่ะ
<laughs> พี่มี sense competitive ไงคือผู้ชายมันต้องมี sense อะไรอ่ะ อย่างที่มาเซล ลอเรนมาเซลนะที่เป็น conductor ระดับโลกที่ผมไปชนะการแข่งขัน เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เลือกผมเข้ามาเป็น ตอนแรกที่เลือกเป็น final เลือกเข้า final คือ เขามองเรื่องนี้ว่าคนไหนไม่มี killer instinct คือสัญชาตญาณนักฆ่า
อืม
มันต้องมี ผู้ชายไม่ต้องมีตรงนี้ผู้หญิงด้วยผู้ที่มันไปแข่งขันกันระดับโลกเนี่ยมึงต้องมีตรงนี้ถ้ามึงไม่มีแบบ
อืม อืม
กูอยากจะได้อันนี้ มันจะไม่สำเร็จ
อืมอืมอืม
เข้าใจป่ะ แต่เนี้ยจริงๆลุงก็มีนะสัญชาตญาณนักฆ่า
อืม
มันแบบว่า มันแบบมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแล้วแบบว่า กูมาเพื่อเหนือกูมาเพื่อ สำเร็จยิ่งใหญ่อะไรแบบเนี้ยสัญชาตญาณนักฆ่ามันต้องมีซึ่งอันนี้มันเหมือนคล้ายๆคำว่า competitiveness ซึ่งในวงการจริงๆแล้วตอน ออกในวงการออเคสตรานี่ผมแบบ very competitive เข้าใจป่ะ
อืม
เรื่องพวกฝรั่งมึงไม่ได้รู้คอนเซ็ปต์เคล็ดลับกูไม่บอก กูสร้างตัวมาตั้งนานกูจะบอกทำไม
อืม
แต่เรื่อง coaching อะไรผมก็แบบเหมือนคิดว่าเหมือนจะสร้างประเทศแล้วกัน คิดว่าสร้างประเทศคือ ไม่ต้องห่วงหรอกนี่ทุกคนถ้าทุกคนได้ความรู้ที่ผมได้จากเมืองนอกมา ถ้าทุกคนได้ประเทศนี้มันดีทั้งประเทศ งานอดิเรกของฉัน ตอนแรกไม่ได้คิดมาก <laughs> มาตอนนี้แล้วมันเริ่มจะ <laughs> ไม่แต่ว่าโดยเฉพาะ บอกเฉพาะผู้หญิงบอกเฉพาะคนที่จ่ายตังค์
อืม
พรีเมียมโปรแกรมใกล้ๆตัว บอกหมด ใช่ไหมแต่ว่าคนที่แบบว่ารู้ท่าทางไม่กตัญญูแน่เลยกูไม่บอกนะมึงไม่ให้เรียนด้วยมีบางคนจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันค่อนข้างจะไม่กตัญญู ลุงรู้ว่าพี่พูดใครอยู่ ก็ เงียบสนิทไม่บอก แล้วก็รู้ด้วยว่าอีกหน่อยคนนี้เนี่ย แม่งจะมีดราม่า พี่บอกลุงเลยลุงคอยดูนะ คนเนี้ยตอนนี้เขาแบบอหังการมาก เขาสำเร็จ มันเหมือนพี่ตอนเด็กๆตอนสมัยวัยรุ่นนะ สำเร็จแล้วว่ากูสร้างตัวด้วยกูเองกูเก่ง power อยู่ในมือกูละกูจ่ายแอด โซเชียลมีเดียวิดีโอแม่งถึงคนเพียบกู power เยอะขนาดนี้กูจ่ายตังค์อีก100 ล้านไอ้จ่ายตังค์อีกล้านหนึ่ง2 ล้านกูได้คนอีกกู power เยอะมาก แล้วก็ใช้คำภาษาหยาบภาษาอะไรแบบนี้ กูถึงคนได้ แล้วเริ่มที่จะแบบเริ่มแต่พี่รู้เลยว่านี่อาการของคนที่แม่งกำลังจะ มีดราม่าลุงเลยคอยดูเพราะพี่เคยเป็นแต่ตอนนั้นพอมันไม่รุนแรงขนาดนี้เพราะมันไม่ใช่โซเชียลมีเดีย
อืม
แต่มันเคยแบบถูกหักขาจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มันไส้เพราะมึงอหังการนะเคยโดนพี่เคยโดน
อืม
แล้วพี่เห็นอาการนี้กูรู้มึงมันเป็นเหมือนกูตอนนั้นเลย มึงต้องโดนแน่คราวนี้มึงจะโดนหนักกว่ากูอีกเพราะอาการมันหนักกว่าพี่เยอะเลยคือแบบ ของพี่ยังมีความแบบสุภาพมีอะไรบ้างยังแต่นี่โอ้โหแบบ ก็เลยเตือนไปไงว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย ต้อง บางคนมันต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์มันไปบอกมันตอนนี้มันก็ไม่ฟังพี่หรอกแต่ว่าพี่รู้ว่า คอยดูแม่งมีดราม่านี่วันนี้มีวันนี้วันที่อะไหรวันเสาร์ที่11ใช่ไหม
11
คุณคอยดูไม่เกิน1 ปีคุณทำนายไว้เรียบร้อยอะไรที่ผมทำนายแม่งเกิดแน่นอนเพราะว่าผมอยู่ในวงการนี้มานาน ผมเห็นคนเยอะมากเห็นคนที่แม่งดังขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วมันหายไปเลย แล้วมันขึ้นมาไม่ได้อีกแล้ว คือมันไม่รู้วิธีละมัน คือดีกว่านะถ้าคุณค่อยๆขึ้นยังจะดีกว่าเพราะคุณจะรู้วิธี manage
อืม
บริหารความดังของตัวเอง แต่บางคนแม่งขึ้นมาฟึบขึ้นมาอย่างนี้เลยนะแล้วมันแบบ ไม่รู้วิธีบริหารความดังมันนึกว่ามันยิ่งใหญ่มาก เสร็จแล้วสักวันหนึ่งมันพลาดอะไรไปปั๊บ มัน manage ไม่ทันมันไม่เคยพลาดเล็กมาก่อนมันซื้อที่แม่งพลาดใหญ่เลยคราวนี้มัน manage ไม่ได้พี่เจอคนแบบนี้มาเยอะมากแล้วเห็นอาการนิสัยพี่รู้เลยว่าแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับมันเข้าใจป่ะสรุปก็คือว่า ความกตัญญูมันทำให้คุณ endear หมายความว่าทำให้คุณเป็นที่รัก กับเขา คือมันจะลดแรงเสียดทานจากคุณมากเลย
แต่ว่าอันเนี้ยสิ่งที่ชัดเจนที่ลุงได้รับนะคะคือ เรารู้ตัวเลยว่า เราเจริญมาก แล้วมันเหมือนไอ้ความกตัญญูเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบคุณงามความดีที่ บางทีคนอื่นไม่จำเป็นต้องรู้อะแต่มันแปลกนะเราอะภูมิใจกับสิ่งที่เรารู้สึกกับอาจารย์ เก็ตไหมว่าคือบางทีมันคนอื่นมันไม่ได้จำเป็นต้องรู้หรอกว่าเราอาจจะเป็นคนแบบนี้แต่ไอ้พลังอันนี้แหละที่มันทำให้เราอะ เรารู้ว่า เราจะสำเร็จอะ เพราะมันเป็น vibration เดียวกันอะ คือ the more I gratitude the more I get this vibration เหมือนกันเราก็ได้สิ่งนี้จากโลกเหมือนกัน แล้วคือ เปิดคอร์สออนไลน์มาไม่เคยมีสักคอร์สที่จะไม่พูดถึงอาจารย์มันเหมือนเราเกิดมาได้เนี่ย เพราะว่าผู้ชายคนนี้ แล้วเรา ยังบอกกับทุกคนเลยว่าเชื่อไหมไม่มีสักวันที่ไม่นึกถึงแล้วก็ไม่ขอบคุณอ่ะบางทีไม่ได้บอกไม่ได้คุยอย่างเงี้ยแต่เราจะรู้คนเดียวว่า คือคุณมีชีวิตแบบเนี้ยคุณได้มาจากไหน เรารู้ว่าแบบ ในบ้านเราทุกอย่างการใช้ชีวิตการเดินทางไปเที่ยวเมืองนอกทุกอย่าง เราจะลืมได้ยังไงว่าเรามีมันมาจากอะไรมันจะลืมไปได้ยังไง ทุกอย่างที่เราได้ในชีวิตตอนนี้ เราเดินมองบ้านเราเรามองเพจเราเรามองทุกสิ่งทุกอย่าง เรารู้ว่ามันมาจากใครเข้าใจว่ามันจะไม่มีอันนี้ได้ยังไงอ่ะ มันเห็นตัวเองก็รู้ว่ากูมาไกลมากยิ่งรู้ว่าตัวเองมาไกลมากมึงมาไกลจากไหนอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นตลอดเวลา ยิ่งเรารู้ว่าเราสำเร็จก็เราก็รู้ว่ามาจากไหน ยิ่งเรารวย เราก็รู้ไงว่าเอ๊ะมันมาจากไหน นึกออกไหมคือในชีวิตเราทุกอนูในชีวิตเนี่ยมันเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณอาจารย์แบบมาก มากแบบ มากเพราะว่ากูทำอะไรให้อาจารย์กูได้อีกวันเนี้ย
อืม
กูจะทำอะไรตอบแทนแบบบุญคุณอาจารย์กูได้อีกวะ แล้วก็คุณลุงก็รู้ว่า คุณลุงเองก็รับรู้ได้ว่า vibration แบบเนี้ย มันเรารู้สึกดีมากแล้วมันทำให้เราเจริญมันบอกไม่ถูกว่า ในใจเรามันสุขมากเราแบบ อาจารย์จะนึกออกไหมคะคือยิ่งหนูนึกถึงอาจารย์หนูมีความสุขหนูแบบ แล้วมันก็อยู่ดีมันก็ไปดึงดูดอะไรที่มัน คล้ายๆกับที่หนูรู้สึก แม้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่แบบมันโคตรดีเลย จริงในชีวิตหนูหนูรู้สึกว่าสิ่งนี้มนุษย์ทุกคนแบบควรต้องมี
อืม
มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์เคยพูดว่ารู้ไหมว่า สิ่งที่มนุษย์เนี่ย เหมือนกับว่า ยากมากที่จะเจอในมนุษย์จริงๆคือความกตัญญู จำได้ป่ะอาจารย์เคยบอก
ใช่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 จริงจริงมันเป็น
มนุษย์ไม่ค่อยกตัญญูอาจารย์บอกตอนนั้นหนูก็คิดในใจว่า แต่ไม่คือคิดในใจเรื่องมีถามอาจารย์จริงเหรอ
อืม
อาจารย์บอกเฮ้ยลุงจริง แต่หนูคิดในใจว่า อาจารย์เนี่ยโคตรกตัญญูเลยอาจารย์พูดถึงลอเรนมาเซลตลอด ชื่นชมเขาตลอดเวลา หนูก็ absorb สิ่งนี้มาจากอาจารย์เหมือนกัน แล้วหนูคิดในใจว่า เฮ้ยหนูมั่นใจว่าหนูเป็นคนนั้น หนูจะต้องเป็นคนหนูงั้นหนูจะกลายเป็นคนที่หายากไปเลยเพราะหนูมีสิ่งนั้น ทุกวันเมื่อก่อนขับรถมาหาอาจารย์เนี่ย แบบว่าที่มาแบบอาจารย์อะไรเงี้ยที่มันรู้สึกว่าชีวิตกูโชคดีจังเลย ที่กูได้เจอคนคนนี้ แบบมันอยากจะบอกรักเขาแต่กูจะพูดอะไรทุกวันมันคงเป็นไปไม่ได้อะคือกูอยากแบบเรียกชื่อเขาอาจารย์ให้เขารู้ว่า เราแบบรักมากอาจารย์ get นะไอ้สิ่งที่หนูตะโกนเรียกชื่ออาจารย์หรือแบบ
อืม
get ป่ะ
เข้าใจครับ
มันบอกว่ารักนะไอ้นู่นนี่มันไม่ได้แต่เวลาแบบเราเรียกชื่อเขาอะ เรารู้ว่าเรากำลังส่งอะไรบางอย่าง ไปบอกเขาอยู่ ตอนนั้นนะหนูมีความรู้สึกว่าอยากให้เขารู้จังเลยว่าแบบ เรารักอะ
อืม
ทำไงดีวะ
อืมก็หนึ่งเลย
จะเรียกอาจารย์บัณฑิตเฉยๆมันไม่ได้อ่ะมันต้องแบบอาจารย์ สวัสดีค่ะเหมือนแบบเราเจอ
ใช่ไหม
เหมือนอยากให้เขารู้แต่มันบอกรักไม่ได้เก็ตป่ะ
อืมอืม
เออ
มันเลยอยากส่งอันเนี้ย
อืม
ไม่
ไปผ่านการเรียกชื่อเขา
อืม
ไปผ่านการแบบ
อืม
ทำอะไรให้เขาบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้จบซึ้งมากวันนี้นะข้อนี้จบซึ้งมากแล้วเชื่อว่าลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดอาจารย์บัณฑิตทุกคน
สวีทมาก
ก็จะรู้สึกได้วันนี้มาเมื่อวานยังพูดกับจ๋ากับทุกคนเลยว่า น้อย คนมากในประเทศไทยเนี่ยครูผู้แว่นอย่างนี้เลยนะคะ ที่จะเป็นครูที่แบบให้ลูกศิษย์แบบว่าได้ขนาดนี้ มันเหมือนที่อาจารย์พูดอะบางอย่างมันเป็น secret เป็นความลับของธุรกิจหรือเป็นความลับของการที่เราแบบโด่งดังอย่างเงี้ย แต่อาจารย์แบบให้หมดเลย จริงๆก็ไม่ได้ให้เฉพาะลูกศิษย์ใกล้ชิดนะ คือให้กับประเทศนี้เยอะมาก
ถ้าไปค้นในไลฟ์คุณก็เจอ
ใช่เอาจริงๆ
จริงๆถ้าไปค้นในไลฟ์คุณก็เจอ secret อะไรเต็ม
เอา ใช่เอาจริงๆก็คือให้แบบนั้นจริงๆนะคะแล้วก็ เขาเป็น big man จริงว่า big heart มากๆคือเขาเป็นคนนั้นเขาเป็นคำพูดเขาเป็นการกระทำของเขาเขาเป็นสิ่งนั้น ถ้าสิ่งใดที่อาจารย์บัณฑิตพูดสิ่งนั้นจะเกิด และเขาเป็น คนแบบที่เขาพูดเขาเป็นคนแบบที่เขาเป็น ไม่มีสงสัยว่าเฮ้ยสิ่งนี้เหรออาจารย์บัณฑิตทำอย่างนี้เราพูดเราไม่เคยมีอะไรสงสัย ในตัวอาจารย์แม้แต่อย่างเดียว แล้วก็ เขาเป็นคนที่เขาพูดมันจนเราชินกับการที่จะรู้นิสัยใจคอเขาจนแบบ เขาเป็นอย่างนั้น เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นจริงๆไม่รู้จะพูดยังไง อาจารย์เป็นอย่างนั้นจริงๆสุดยอดมาก ชดใช้กันยังไงไม่หมดอยู่แล้วนะคะก็คือยิ่งทำให้อาจารย์ภูมิใจมากขึ้น แล้วก็ จะพูดอย่างนี้ตลอดไปจนลมหายใจสุดท้ายเย้
โอเค ผมสรุปดังนี้นะครับ สิ่งที่ผมสอนทุกคนเนี่ย ในคอร์สนี้ คุณจำได้ไหมว่าผมบอก บางที ถ้าเป็น เรื่องของ conductor ผม เคล็ดลับจะไม่บอก พวกฝรั่งนี่กูไม่มีพูด ว่ากูสำเร็จยังไงถ้ามันกูรู้เป็นคู่แข่งกูกูไม่พูดแน่นอน ไม่บอกมึงหรอก แต่ทำไมในประเทศไทยผมถึง เอาไปเลย ทำไมผมไม่กลัวว่าคนนั้นจะมาดังกว่ารวยกว่าหรือจะมาเป็นคู่แข่งในทางโค้ชหรือจะมาโดดเด่นกับฉันทำไม เพราะผมมองนี่โปรเจกต์ใหญ่กว่านี้มันผมต้องการเปลี่ยนประเทศ และยิ่งความรู้เจ๋งๆอย่างนี้ไปถึงคนไทยได้มากเท่าไหร่ มีคนมาช่วยผมสอนมากเท่าไหร่ประเทศนี้มันยิ่งพัฒนา คุณจะมาร่วมกับผมไหม คุณจะเอาสิ่งที่ผมสอนไปสอนต่อไปช่วยกันเปลี่ยนประเทศไปเปลี่ยนตัวเองก่อนคุณเปลี่ยนตัวเองให้รวยก่อนแล้วคุณจะมี power แล้วคุณจะคนจะฟังที่คุณพูดมากขึ้นแล้วคุณจะยิ่ง fulfill ตัวเองแล้วคุณจะอยากทำสิ่งโน้นสิ่งนี้คุณจะมีพลังงาน ทำมีเป้าหมายใหญ่ มาช่วยกันเปลี่ยนประเทศด้วยกันเอาความรู้จริงๆเหล่านี้ไปเปลี่ยนตัวเองทำให้ตัวเองให้ร่ำรวยแล้วก็ สอนคนอื่นต่อช่วยกันสร้างกองทัพ ของประเทศไทยของคนที่ไทยที่เก่งๆแล้วประเทศเราจะเป็นมหาอำนาจผมมั่นใจเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเอเชียผมมั่นใจมากภายใน generation เดียวภายใน10ปีถ้าพวกคุณกับผมมาร่วมกันเราเปลี่ยน rebrand ประเทศไทยทั้งประเทศต่อไปคนไทยแม่งไปที่ไหนถูกยกย่องถูกเคารพวีซ่าไม่ต้องขอ เป็นคนรวยคนหนึ่งของโลกนี้ คุณจะมาร่วมกับผมไหมครับ Say yes.
เย้
ในเรื่องที่ผมบอกค้างไว้ก็คือเรื่องที่ผมบอกชอนว่าจะไปวัด impact ของเขายังไงวัดผลกระทบของเขายังไง อย่างข้อแรกก็คือ income ใช่ไหม รายได้ที่เปรียบเทียบกับเวลาที่ต้องลงไปเหนื่อยกับมันนะหรือการลงทุนนะมันจะต้องแบบได้ผลตอบแทนทั้งเรื่องของตอบแทนลงเวลาไปต้องได้เยอะแล้วก็ลงเงินไปก็ต้องได้ผลตอบแทนเยอะกว่าที่ลงเงินไป อันที่สองคือ impact คือเปลี่ยนชีวิตจริงๆเท่าไหร่โอเคเมื่อกี้พูดไปแล้วอันที่สามก็คือ fulfillment หรือความเติมเต็มในชีวิต คือถ้าเกิดผมบอกเขาบอกว่าเอาข้อแรกก็ได้กำไรไม่เยอะมากข้อสองคือ impact ก็เหมือนเดิม เปลี่ยนคนเปลี่ยนชีวิตได้เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ข้อ3คือเขา fulfill กูรักมากชอบมากดีใจจัง ก็โอเค ถ้าเขาโคตรจะมีความสุขมันก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งคุณได้ที่ผมจะต่อคือจริงๆเนี่ยอันนี้มีให้สำหรับทุกคนนะก็คือคุณสามารถเอาไปใช้ได้คุณเช็คว่า next level ของคุณแม่งใช่หรือเปล่า แต่อันดับต่อไปคุณคือ คุณพูดง่ายๆทุกคนแม่งต้องมีฉากใหม่ตลอดไม่ใช่มันซ้ำๆซ้ำๆมาภาษาอังกฤษเรียกว่า reinvention ใครที่มันจะอยู่วงการดังได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการ มีมุกใหม่ๆไว้แสดงหนังเรื่องเป็นบทใหม่ๆบ้างไม่งั้นหน้ามึงเห็นก็เซ็งแล้วคนใช่ไหมคนที่อยู่ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรก็ตามก็ต้องมี product ใหม่ออกมา มีมุกใหม่ออกมามีอะไรคนว้าวพูดง่ายๆเวลาผม คิดงานหรืออะไรก็ตาม ผมจะต้องคิดว่าอันนี้แม่งว้าวเปล่าวะ หรือผมจะออกไลฟ์อะไรโอเคทีมงานอันนี้ว้าวหรือเปล่าถ้าไม่ว้าวไม่ต้องทำมันน่าเบื่อสุดๆมันต้องแบบมันต้องมี sense ของการว้าว ใช่ไหม ออกชื่อคอร์สหรือชื่อ สินค้าเลยต้องว้าวคนเพราะฉะนั้นคุณจะคิด next step ของคุณ next chapter ของคุณ next บทของคุณ คิดข้อนี้ จูนไปที่คำว่าว้าว แล้วก็ อย่างแรกแล้วก็คุณต้องมีความสุขข้อ3เมื่อกี้นี้ fulfillment fulfillment แปลว่ามันเติมเต็มหรือเปล่าเหมือนที่ลุงมาเจอผมตอนมาลุงมาเจอผมจริงๆเงินก็มีนะ เงินก็มี แต่ not fulfill not fulfill คือเขาบอกว่าร้องไห้หนักมาก ก็ลุงร้องไห้หนักมากไม่ใช่ไม่มีเงินนะเงินเยอะ แต่ร้องไห้หนักมากเพราะไม่เติมเต็ม เรารู้สึกว่าไม่ได้แผ่ขยายคุณค่าของเรา ความสุขมันมาจากการแผ่ขยายคุณค่าเรารู้สึกว่าเรามีความหมายกับคนจริงๆเราได้สร้างเราได้ขุดเอาศักยภาพออกมาใช้หมดแล้วขุดออกมาทุกวันทุกวันรู้สึกว่าโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกมันว่ะรู้สึกแบบถ้าคุณอยู่ใช้ชีวิตที่ต่ำกว่านั้นมันไม่ใช่แล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องโกหกที่คนอื่นบอกคุณบอกว่ามึงมีเงินแค่มีเงินก็พอแล้วพอเพียงไม่ต้องแม่ขวนขวายอะไรกันมากไม่นักคุณลองเช็คดูดิว่าคุณเติมเต็มหรือเปล่าคุณเช็คดูเองในหัวใจคุณมันจะบอกว่ามึงพอเพียงพอจริงหรือเปล่าในหัวใจคุณบอกโอเคนี่แหละครับสุดท้ายแล้วก็เมื่อกี้อยากจะ แถมอีกข้อหนึ่ง ถ้าใครเรียน17 10คุณสมบัติของที่ผมบอกว่าลุงเปลี่ยนแตกต่างจากคนอื่นนะมีข้อหนึ่งที่ ลืมบอกไปข้อ11ก็คือ เขารู้วิธีสะกดจิตคนอื่น เขารู้วิธีหาข้อดีของคนคนนั้น แม้แต่นิดเดียว พอพูดข้อดีของคนคนนั้น เขาเลยกลายเป็นสิ่งนั้นมากยิ่งขึ้น บอกอาจารย์นี่หล่อนะตอนนั้นอาจจะดูไม่หล่อเท่าไหร่ เลยหล่อขึ้นมาเลยหรือเมื่อกี้เจอนัทบอกนัทนี่แบบอะไรนะ พี่บอกนัทนี่แบบว่ามีศักยภาพมากเลยแล้วเมื่อกี้ลุงบอก เขาจะเป็นคนในนั้นมากขึ้นอีก นี่คือสิ่งที่ลุงทำได้ดีแมรี่ก็ทำได้ดีแมรี่ภรรยาผม ทำเรื่องนี้ได้ดีมาก ผมเองก็ ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนไม่ดีแบบนี้ก่อนเป็น conductor นี่หาเรื่องติตลอดนะครับเป็น conductor ก็คือหน้าที่คือหาเรื่องติแต่ว่าตอนนี้เมื่อสอนเด็กสอนไม่ใช่สอนเด็กสอนนักเรียนผมรู้ว่าสิ่งนี้มันเปลี่ยนชีวิตเขาผมทำตลอดเลยคนไหนมีจุดดีอะไรคุณสังเกตเวลาคุณพูดดีเรื่องเกี่ยวกับที่มันเจาะจงด้วยนะต้องเจาะจงด้วยว่า เวลาเธอเก่งจังไม่ใช่ สิ่งนี้ เอ้ยเธอทำเรื่องนี้ได้เนี่ยเธอดูดิมีเป็นคนแต่งตัวมีสไตล์นะเรื่องนี้เจ๋งนะ เขาจะทำได้ดีขึ้นครั้งหน้า เขาจะทำได้ เนี่ยเธอเป็นคนยิ้มสวยนะเธอเป็นคนหน้าตาออกกล้องสวยมากเลยเธอครั้งหน้าเขายิ่งเก่งขึ้นมาอีก นี่แหละคือวิธีการเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณสมบัติที่คุณเอาไปใช้ได้เลย บ๊ายบาย <laughs> โอเค